ฟิล์มไฮโดรเจล Commy มีดียังไง เปรียบเทียบกับฟิล์มกระจกให้เห็นกันไปเลย ด้านความหนาของฟิล์ม ฟิล์มกระจกหนา 0.6 มิลลิเมตร ส่วนฟิล์มไฮโดรเจลหนาเพียง 0.2 มิลลิเมตร ทำให้ขอบบางเหมือนไม่ได้ติดฟิล์ม ด้านความยืดหยุ่น ฟิล์มกระจกแตกเป็นฝุ่นกระจาย ฟิล์มไฮโดรเจลยืดหยุ่น สมานรอยขีดข่วนบางๆ ได้เองใน 24 ชั่วโมง ทดสอบด้านการกันกระแทก ฟิล์มกระจกแตกละเอียดเมื่อถูกแรงกระแทก ส่วนฟิล์มไฮโดรเจลกันกระแทกได้ดี ฟิล์มไฮโดรเจลเหมาะกับใครบ้างมาดูกัน ฟิล์ม4แบบ 4 สไตล์ คุณคือสไตล์ไหน ฟิล์มไฮโดรเจลแบบ clear ให้สัมผัสลื่นไหลไม่มีสะดุด สีสันคมชัดเสมือนไม่ได้ติดฟิล์ม ฟิล์มไฮโดรเจลแบบ matte เหมาะสำหรับชาว gaming ต้องใช้ ช่วยลดรอยนิ้วมือและลดแสงสะท้อน ฟิล์มไฮโดรเจลแบบ blue light ช่วยตัดแสงสีฟ้าถนอมดวงตาของคุณ ฟิล์มไฮโดรเจลแบบ anti-bacteria เคลือบสารป้องกันแบคทีเรีย 3 ชนิด มากสุดถึง 99.9% เครื่องตัดฟิล์มอัจฉริยะ Commy CM001 รองรับทุกรุ่น ทุกยี่ห้ออุปกรณ์ ฟิล์มแท็บเล็ต นาฬิกา กล้อง และเครื่อง Nintendo วิธีติดฟิล์มไฮโดรเจลก็ทำได้ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอน ขั้นแรกทำความสะอาดหน้าจอมือถือ แกะฟิล์มออกจากฟิล์มที่ตัดแล้ว วางฟิล์มลงบนหน้าจอมือถือให้เส้นปะอยู่ตรงกลางจอ แล้วกดเบาๆตรงกลาง จากนั้นยกแผ่นฟิล์มขึ้นหนึ่งข้าง ให้แผ่นพลาสติกข้างล่างดันออกมานำไม้รีดวางเหนือรอยปะ แล้วรีดไปเบาๆ ยกฟิล์มอีกข้าง ให้พลาสติกด้านล่างออกมา แล้วรีดตามไป ขั้นตอนสุดท้าย ลอกแผ่นพลาสติกด้านบนออก เท่านี้หน้าจอของคุณก็ได้รับการปกป้อง พร้อมรับกับทุกสถานการณ์